2
หลังจากที่พาทุกท่านค่ะไปรับชมด้านนอกตัวรถกันมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันด้วยว่าภายในห้องโดยสารปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างกับ Toyota Corolla Cross HEV Premium คันนี้ค่ะ จะบอกว่าคันนี้ก็ถือว่าปรับไปได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 7 นิ้วค่ะ ถ้าต้องฟังด้านหน้านะ ก็ให้มาขนาด 7 นิ้วนี่มีแสงสีน้ำเงินค่ะ มีบอกข้อมูลการใช้งานต่างๆค่ะ แล้วก็ระบบก็มีมาให้ด้วย ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีให้เราดูการใช้งานไฟแจ้งเตือนสถานะต่างๆ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นเข็มนะ ซ้ายและขวาเป็นเข็มแสงสีขาวค่ะ เล็กๆตรงนี้ แต่พอเรามองดูดีๆแล้วอ่ะ มันอาจจะกลืนกันเลยนะ กับตัวหน้าจอขนาด 7 นิ้วค่ะ จริงๆว่ามันก็โอเคนะ ถือว่าสวยมากๆเลย แล้วก็นี่มีตัวการเปิดปิดการใช้งานของตัวระบบ ป้องกันการชนด้านหน้าด้วย นี่ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่า สวยเหมือนกันนะสำหรับหน้าจอ มาที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ มีระบบ Cruise Control ให้ใช้งานด้วย แล้วก็มีระบบนี่อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางฝั่งด้านหน้า เตือนเมื่อรถออกนอกเลนมีมาให้ค่ะ มีโหมดการใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นโหมดตัวที่สามารถปรับ FM AM หรือว่าจะใช้งานของตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดด้านนี้ได้ เผื่อเราจะใช้งานของตัว Entertainment นั่นเอง ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงมาให้ มีรับสายแบบแฮนด์ฟรี เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ นี่ด้านนี้สัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัยค่ะ ทางฝั่งด้านหลังค่ะ นี่เลย ทางฝั่งด้านขวานะ ตัวก้านก็จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งาน อยากจะเปิดไฟด้านหน้าตัวรถ อยากจะเปิดไฟสูง นี่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ไฟตัดหมอกก็สามารถเลือกปรับได้เหมือนกัน ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝน มีแบบอัตโนมัติให้ด้วย แล้วก็สามารถใช้งานของตัวก้านปัดน้ำฝนด้านหลังได้อีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นในภายในนะ ทางฝั่งของทางด้านคนขับนั่นเอง มาต่อกันที่ฝั่งของตัวหน้าจอสัมผัสรอบนี้ในตัว Toyota Corolla Cross Minor Change ให้มาหน้าจอใหญ่บึ้มมาก ขนาด 10 นิ้วค่ะ 10.1 นั่นเองก็จะมีแอปพลิเคชัน มี FM ให้ดู เราอยากดูหน้าเมนูไหน การเข้าหน้าจอ ให้ดูแอปพลิเคชันก่อนก็จะมี Bluetooth วิทยุค่ะ VR รองรับ Apple CarPlay Android Auto มี USB มีข้อมูลรถโทรศัพท์ค่ะ หรือว่าจะเป็น iPod รูปภาพเบราว์เซอร์ค่ะ นี่ก็จะมีกับระบบการตั้งค่า เมื่อกี้เราสามารถดูได้จากตัวด้านนี้ค่ะ มีตัวรูปรถด้วย ไฟมีขึ้นแบบนี้ด้วย ด้านหลังระบบมีเสียง การหน้าจอแสดงผลเราสามารถปรับได้ Bluetooth เดี๋ยวเราเมื่อกี้นี้มีตัวกล้องนะ หน้าจอแสดงผลกล้อง เราก็สามารถปรับได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะลองเหยียบเบรกดูไหม แล้วก็ลอง ตัวกล้องด้านหลังค่ะ จะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนอ่ะปิด จะได้ไม่เสียงดังใช่ไหมนี่ก็เราก็จะให้ดูกล้อง ตอนนี้ดูได้หน้าจอใหญ่มาก ขนาด 10 นิ้ว มีสัญลักษณ์ของ Toyota มาให้ค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉินนี่แล้วก็ระบบปรับอากาศเป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้อิสระซ้ายขวาเลย แยกกันเลยได้เลย เดี๋ยวจะปรับทางฝั่งด้านซ้ายlow ไปเลย หรือจะปรับทางฝั่งด้านขวาให้เพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาหน่อย ก็แยกกันใช้งานได้เลยค่ะ มีโหมดการใช้งานปรับความแรงพัดลมให้มี Eco Heat Cool แล้วก็มีตัวระบบไล่ฝ้ามาให้ ตัวเปิดน้ำยาแอร์และปิดการใช้งานก็ปิดได้เลยเหมือนกัน หน้าจอที่ให้มาเป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ ตัวแผงก็ เฉียงขึ้นมาให้เรานิดนึงเพื่อที่จะให้เรามองได้ง่ายขึ้น ทางฝั่งด้านล่างค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีช่องวางของให้ ช่องวางของเป็นแบบว่านิ่มๆนะ แล้วก็จะมีทางฝั่งด้านหน้าของเกียร์ค่ะ มี EV Mode มี Drive Mode ในการขับขี่ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะขับแบบไหน ก็จะเป็น Eco กับ Power นั่นเอง ก็จะเป็นปรับแสงสีน้ำเงินกับแสงสีแดงมา มีมาให้ 2 โหมด แล้วก็ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ กรณีที่ต้องการจอดซ้อนคันก็มีมาให้ Shift Lock เหมือนกัน เสียบกุญแจลงไปด้านนี้ได้เลย แล้วก็เบรกมือไม่ใช่ manual แล้วนะ ให้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ auto brake hold มีช่องวางขวดน้ำให้ 2 ช่อง แบบด้านนี้จะสูงขึ้นมากว่านิดนึง ด้านล่างตรงนี้ก็จะต่ำลงไปนิดนึง มันเป็นการไต่ระดับให้เนาะ แล้วก็สามารถวางสมาร์ทโฟนได้ เพราะว่ามันมีช่องให้เราวางแบบแนวนอนด้วย ที่เท้าแขนจะเป็น ยาวๆแบบนี้ค่ะ สีแดงเป็นหนังเหมือนกัน มี power outlet charge ด้านในให้อีก 1 จุด ตัวนี้ก็คือมีที่ร้อยสายไฟให้ออกด้านซ้ายด้านขวาเลือกเอาเลย สามารถเลือกร้อยสายไฟได้ นี่ค่ะ โอเค มากันที่เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารกันบ้าง เบาะก็เหมือนจะปรับเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าหัวหมอนอะตรงเนี้ยปกติที่อาจิเห็นนะ ถ้าจำไม่ผิดเลย จะเป็นหนังแบบเดียวที่ไม่มีตัวตัดด้านนี้ แต่อันเนี้ยมีตัวตัดมาให้ แล้วก็เห็นปีกด้านหลังไหม เหมือนกันเลยผู้โดยสารด้านหลังกับด้านหน้าทำเป็นแบบว่านุ่มๆมาให้ มีรูระบายความร้อนหรือว่าระบาย ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ถือว่าโอเคนะ นี่แต่ให้มาเป็นแบบแมนนวลค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารนะ ถ้าเป็นทางฝั่งของคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ อึ๊บนี่ปรับเอนปรับเลื่อนได้อึ๊บแหม ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ บริเวณคอนโซลด้านหน้า กดก่อนนะ ด้านบนจะเป็นวัสดุ ที่ใช้งานตามปกติเลย แต่ข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นแบบนุ่มๆอ่ะ เป็น soft กดได้ จิกลงไปได้ นี่ การตกแต่งด้านใน แล้วก็กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือให้มาแบบหน่วงด้วย HEV Premium นะ นี่ ฟึบปิดเก็บได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านบนกันบ้าง ที่บังแดด ข้างบนจะเป็นหลังคาดำนะ เป็นสักกะหลาดด้านบนสีดำหมดเลย ที่บังแดดก็ให้มาเป็นสีดำ ฝั่งของผู้โดยสารกับคนขับให้มา ทั้งสองอันเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจก แล้วก็ไฟส่องสว่างค่ะ เป็น LED เป็นแสงสีขาว ฟืบใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลย นี่ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารค่ะ ตรงนี้ก็จะดูดีไซน์สวยเหมือนกัน เป็นสีขาวค่ะ นี่เป็นสีขาว ไฟแบบว่าน่ารักน่ารัก แล้วก็จะมีเหมือนประกายตัวที่เป็นดาวเล็กๆล้อมรอบนะ ก็ถือว่าสวยเลย กระจกมองหลังที่ให้มาเป็นแบบแมนนวลค่ะ ดันขึ้นดันลงแบบนี้ ปรับได้ มองทัศนวิสัยด้านหลังได้สะดวกค่ะ นี่ก็จะเป็นในตัว Toyota Corolla Cross Minor Change 2024 ค่ะ ในรุ่น HEV Premium ค่ะ ตัวนี้นะ ราคา 1,104,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อกับทาง Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ได้เลย หรือจะติดต่อผ่านทางช่องอจิ New Car Family ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอจิส่งผ่านต่อให้นั่นเองค่ะ ใครที่สนใจก็ สอบถามรายละเอียด หรือว่าอยากจะเข้ามาดูตัวรถก็สามารถเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากัน เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้ากับการทำงานของห้องเครื่องยนต์เป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ